ครับเราจะพาท่านไป ห้วยตาโบ อ่างเก็บน้ำนะครับ ตำบลอ่างคีรีอำเภอมะขามจังหวัด จันทบุรีครับ 21 สิงหาคม68ครับมีโอกาสดีครับวันหยุดพักผ่อนครับไปเที่ยวเขาบอกเป็นปางอุ๋งของจังหวัดจันทบุรีครับ ตัวปางอุ๋งจริงอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับไปดูครับเป็นไงครับวันนี้ฟ้าครึ้มครับ ฟ้าครึ้มแดดออกนิดหน่อยครับแต่เมื่อเช้าฝนตกปรอยๆครับมี นี่ครับต้นไม้สวยงามครับอยู่อำเภอมะขามนะครับ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วนะครับเหลือแค่1 กิโลครับ ทางประมาณนี้ครับสวยงามนะครับมาได้เลยครับทาง ไม่ยากเลยนะครับ ทางเข้าก็จะมีหมู่บ้านคนเล็กน้อยนะครับสองสามหลัง นี่อ๋อนั่นเป็นของอุทยานหรือเปล่านะ นั่นเป็นอุทยานครับเขาไม้แก้วรีสอร์ทอ๋อมีเขาไม้แก้วรีสอร์ท อันนี้ก็ โอ้ครับเขาไม้แก้วรีสอร์ทครับ มาพักผ่อนได้นะครับ ก็จะถึงแล้วนะครับเนี่ย ผมก็มาครั้งแรกครับ 11 สิงหาคม68ครับเวลาบ่าย 2:30ครับอันนี้ก็ผ่านอุทยานก็ ค่ารถ30ค่าคน เข้า40 บาท สูงอายุนะครับเนี่ยคนเนี้ยคนเสื้อขาวกับคนเสื้อหลัง60 61ก็ ไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับส่วนคนขับรถก็คนหนึ่งก็20 กว่าก็40 บาทโอเคครับแต่ถ้าเกิดไปน้ำตกแถวๆนี้ส่วนหนึ่งน้ำตกพลิ้วไม่ต้องจ่ายครับ ก็หมายถึงว่าสมมติไปตอกนองไปน้ำตกพลิ้วสามารถใช้ได้ ไม่ต้องจ่ายอีกเข้าใจผมครับเพราะว่านี่คือส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติ พลิ้ว น้ำตกพลิ้วข้างหลังคือ เป็น เรียกว่าอะไรครับ ครับตอนนี้หาที่จอดรถครับครั้งแรกห้วยตาบู
ฟังอู่
นี่ครับ เราก็ลงแล้วนะครับ อ๋อเป็นอ่างน้ำ อันนี้กางเต็นท์ ขอกางเต็นท์ด้วย กางเต็นท์ได้ด้วยนะครับ นี่มาปั๊บก็ต้องดูข้อระเบียบก่อนนะ ครับสูบบุหรี่ห้ามก่อกองไฟ ห้ามนำภาชนะทำด้วยโฟมเข้ามาห้ามนำสัตว์เลี้ยงมาทำอาหารป่าละแอลกอฮอล์ไม่ได้ ยิงปืนประทัดไม่ได้ห้ามนำอาวุธครับ ห้ามส่งเสียงดังนะครับ นี่นะครับ ระวังกิ่งไม้หล่นนะครับ โอ้ต้นไม้ อ่างเก็บน้ำ อ๋อ โอ้สวยสวยสวย ห้วยตาโบครับ ลงแพได้ ครั้งละไม่เกิน8คน แต่มีแพอ๋อ มีแพครับ นี่คือแพ อันนี้คือเทือกเขา ภูเขาเทือกเขาไปจันทบุรีเนาะ มันก็เทือกเขานี้ก็จะล้อมรอบด้วยน้ำตก 2-3 น้ำตกน้ำตก ตรอกนองน้ำตกไม้ชี้แล้วก็อ่างเก็บน้ำเนี่ยแล้วก็น้ำตกพลิ้วด้านหน้าครับฝั่งสั่งสุขุมวิทวันนี้เราอยู่ด้านหลังนะ ครับ หน้าหนาวคงจะสวยนะครับหนาวคงจะสวยนะครับ <laughs> โอ้ขอบคุณครับ ห้วยตาโบ อำเภอมะขาม ตำบลธานีตำบลอะไรอ่างคีรีจังหวัดประจวบ <laughs> จังหวัดจันทบุรี ครับสวัสดีครับวันนี้11 สิงหาคมครับ อยากมาก็ประมาณเนี้ย มีที่ กางเต็นท์ได้ด้วยต้องเงียบสงบนะครับ สวยครับ